အဘၣ်ဃးလၢတၢ်သ့ၣ်ညါလၢအကကဲထီၣ်တၢ် တၢ်လၢအဘၣ်ပသး စမၤတၢ်ကိးလီၤမံၤန့ၣ် ပသးလီၤလၢအန့ၢ်ဘၣ်အဘၣ်ပသးကိးလီၤဂၤ ပကိးလၢ ความปรารถนา တၢ်သးလီ တၢ်သးလီန့ၣ် ပမ့ၢ် ပမ့ၢ်တဲပှၤကညီ ပတဲလၢတၢ်သးလီ မ့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်တဲလၢภาษาธรรมะ လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီ เขาบ่รู้จักความอยากเลย မ့ၢ်တဲပှၤကညီတၢ်သးလီက့ၤ ความอยาก ความปรารถนา မ့ၢ်ယတၢ်သးလီ ပှၤကညီတဲတၢ်သးလီန့ၣ် မ့ၢ်ယသးလီလဲၤကလီၤ သးလီလၢအလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် သးလီလၢအစၢလၢစၢပိာ်ဧါ မ့ၢ်သးလီလၢအလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်န့ၣ် အကဲတၢ်လၢအဂ့ၤအီၤ မ့ၢ်သးလီလၢစၢလၢစၢပိာ်ဘၣ်အဂၤန့ၣ် သးလီတၢ်သးလီလၢအစၢလၢစၢပိာ် အန့ၣ်ခါန့ၣ် ပကိးလၢความโลภဒီး သးလီတၢ် အအိၣ်လံသးလီဒံ အိၣ်လံသးလီဒံ သးလီတၢ်လၢအဘျုးတအိၣ်ဘၣ် အန့ၣ်ခါန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်အကျိၤဘၣ်က့ၤ တဂ့ၢ်အကျိၤဘၣ် အမ့ၢ်တဲလၢ ความปรารถนา ความปรารถนา ခါန့ၣ် တၢ်သးလီလၢအဘၣ်ကီး ဟီၣ်ဝဲဒၣ်လွံၢ်ကး တၢ်လၢ အသးလီဝံၤအန့ၢ်ဘၣ် နကန့ၢ်ဘၣ် အဘၣ်ဒ်သိးနသး တၢ်တကးန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ပကိးလၢ ศรัทธาสัมปทา ศรัทธาสัมปทา န့ၣ် ခီပညီလၢ တၢ်သးလီ အအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်စူၢ်တၢ်နာ် တၢ်လၢနတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်မ့ၢ်အိၣ်မ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ် အကဲနတၢ် တၢ်န့ၢ်ဘၣ်လၢအဘၣ်နသး အကဘၣ်နသး နန့ၢ်ဘၣ်တၢ်တမံၤတမံၤ နမ့ၢ်တအိၣ်ဒီးတၢ်နာ်ဘၣ် ပကိးတၢ်စူၢ်တၢ်နာ် တၢ်လၢနတနာ်ဘၣ်နီၤ ဘၣ်ဘျီဟဲအိၣ်နၤ နတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်တအိၣ်ဒီးက့ၤဘၣ် တၢ်တမုာ်ဒီးတမုာ်ဆူၣ်မုာ်စါဒီးက့ၤဘၣ် လဲၤခါလဲၣ်နန့ၢ်ဘၣ် နတိၢ်နီၣ်ဘၣ် နဖှံစီဘၣ် ဝံၤဒီးအဘၣ်ဒီးနတၢ်နာ် တၢ်စူၢ်တၢ်နာ် ပကိးလၢ จริต အဘၣ်ဒီးနတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမိၣ် နတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ နတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤမ့ၢ်ဘၣ် ဘၣ်ဒီးနတၢ်နာ်တၢ်စူၢ်ခါန့ၣ် အန့ၣ်ခါန့ၣ် အကဲတၢ်န့ၢ်ဘၣ်လၢ နကမုာ်ဆူၣ်မုာ်စါ တၢ်အိၣ်မုာ်ဆိးပၢၤဒီးတခါ အန့ၣ်တခိၣ်ခါ ခံခါတခါန့ၣ် ပကိးလၢ ศีลสัมปทา နကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်လၢ ပကိးလၢ สัจจะ နီၤ အိၣ်ဝဲဒၣ် လၢလၢာ်လၢစီၤ လၢတၢ်ပူၤတၢ်တဲ လၢသူၣ်လၢသး บาลอบาเกละ คมยก็ปกติก็มีพระ กายวาจาใจนี่ ปะก็ละศีล โนเดตา บาลอบาเกละ ก็ละมี โอเดตาบุตาบาโอเดตาโซตาซอ โอเดตาบา เลตาอุตาโชไม่ใช่ก็ฮะ อันนี้นตาเมโอเดตา บาลอบาเกละเลเลเปเปรอก็ลาจานี่ อาเกดันตา เลดเปรอเลนก็จาดาค่ะ ถ้าสัตว์เรานั้นก็เนบานี่ อามือเซมือสะ อาก็ละศีลนี่เนาะ ศีลเนี่ยเขาไม่ยอมแต่เนี่ยบาบาไม่ก็น่าปแต่ศีล ก็ต่อศีลรักษาศีล ชั่วโมงไปได้อู้แต่คันนี่ว่าตาซีตาทอ มาเสเว โอ้ เดินเดินหล่อ เขาก็บ่ามามือมาแวจะค่อยนี่โอ้ว่าหาสาสีเสือแต่นั่นไม่บอก แต่แล้วว่าก็เลิกสีนี่ นี่ตอนนู้นนมาตาบาลอบาเกลมอเนาะนมาตานมาเมื่อประกอบอาชีพเนี่ยนมามือมาแวบาลอบาเกลต้องแกตาตาเอตาซอบา เน เตออกูอบลาตาวะนมาตาเลิศ ประกอบละสิบเลสิบเลเลอันเตโกตกบา ก็ดอนโนเดตา แต่เอตากุยเลบาลอบาเกล เนเตตาเลเมื่อเปิดเตตาเลบาเรบาโกล ถึงมาหูตามูตาเจบา ไอ้เนี่ยอัตโคตุประกอบพื้นฐาน โน่เพื่อนนี่นี่โอ้โน่เดประกอบละศีล บริบูรณ์ ตลอดว่าก็บาเล็บ ทำสมาธิภาวนาแต่สมาธิภาวนาว่าก็แล้วการภาวนานี่ การทำสมาธิการปฏิบัติธรรมนี่นมาตานี่บาเซนมาตาเนาะนชโมนึกพลาตานึกโจขยอนึกพลาลอดานึกพลาลอนึกซาโตทีนึกพลาลอพลาถอพลาลอนึสุบือเดนอนึสุบือนึชีดอบือนึสุลอฮิดอบือนึสุลอปกรณ์สมาธิเนี่ยซาโตทีโอเดินตามมันอันนี้แก อาแกการปฏิบัติธรรมเลยช่วย นึซอบือ นึซอลอซอลอซอลอนึเมตาชโมโอเดินนึซอเนี่ยดิฉันทำสมาธิดิฉันนึปฏิบัติธรรมพ่อรักกันกี นมาเมื่อจะเลยเนาะนกลอตานเทตานซาโอเดินเล่นเทตานี่ นมาตาก็ละมีเนาะนสาเมซาโตทีเมโอตีเดินตามมาตามตะคันนี้คันนี้อันนี้อาเกตการปฏิบัติธรรม กตอสิน เลนมาเซก็ละกันนมาก็ละกันแล้วมันจะบาบลอนมาดาสมมติว่านึกกลอตา นึกพาสมือ พาสมือซาเนี่ยชมูดาตอใจบาบลอนเนี่ยพาบางข้อเดียวกี่ อันนี้ต้องมีการปฏิบัติธรรมนึกพาสมือสิญญาละอ๋อพา พาลอไปนี่พา สุปกอเลซาโตทีโอเดตามมามีตจ่านี่อันนี้ถือว่าแกปฏิบัติธรรมนี้ นเมซาโตทีเมโอเนาะนเมมาก็มาซีได้ก็มาเออได้ซาชโมแต่คันนี้ตบาวเด้อนี่นตัดชโมพิจารณาไปแล้วชโมก็ยาไปได้เลย อันนี้อยากแก ตักกรอข้าเลยนึกมาตาเออตาซอตค่ะ ถือว่าแกการปฏิบัติธรรมดูคาลี อามาเวสดีนี่เนาะ ตบะชโมแล้วปะแต่กตอศีลห้าสาศีเนี่ยอาเกตาเลือดจอจือบาตไม่บาหาโอเดินนาทบุล เนสาเมเรสาเมบาเนี่ยแสดงว่า เนสิโอเนทามุลี เนชโมตะขยะตะเคมาบาตะขยะ อาเกตาเลือดเรตะเคมา อันนี้ ปกติจิตสำนึกไม่โอดินี่เขานี่เขามีญาณโอเดสินเดทำดิ อ๋อเนาะปาเราเตโลเลแลโควาโอวาเด นึปฏิบัติเส มันอย่างแล้วแต่ละคนแล้วว่าขนาดเกตตาเลิศขัดเกลาตาคุณเนี่ยตาเลิศซอแล้วตาชุมิชุมูตาเลิศเกดอที่ดอก อันเนี้ยมาสดินี่เนาะ เสื้อคาร์คานี่ จาคะสัมปทานี่ เขามันยอเลิศตา เห็นหรอ ตาเลบะอุปโชมุชิกหานี่บะอุอากานี่ตาเลตาเห็นลอละสานี่แกเลตาเล อโลดอจี ตาเห็นลอละสะตาเห็นลอตานี่อเมรอแล้วนึกจานี่บะลอตาปะก็ละความตระหนี่เนาะ ปิดี ตาปิดีเนี่ยอเมรเนตา โตเดตา เซตาบาวะลุลามี มันยลาปิดีนี่แล้วตาเห็นลอนี่เอาเดตาโตเจมาเจอ ตาโตเจมาเจอแล้วนึกจ่ากอลีขอดอแล้วประกาศเขือกอดอ ป้าอูไม่ใช่ว่าฮานี่ป้าอูเดินเดินเดินหล่อ เดินที่เดินก่อนเดินเบอร์มือแล้วว่าเมื่อว่าเสื้อป้าตาอูมูนี่ ป้าก็บ่าเฮลอด ตาเฮลอเนี่ยบอกว่าป้าแต่บริจาคทาน ชั่วโมงได้ก็บ่าเฮลอเทกลุเทเจตไม่บ่า เฮลอตาชมิชโมเนาะ เฮลอตา หุตาแกตาพิตามาอาแกตาเฮลอแคเลโตเจอมาเจอละสะ เลคาแลเรมาเรเลคาแลเรโตเจอมาเจอ ตาชมิชโมตาปูตาเต ตาชกตอตบลอตบลออันนี้แกตาเฮลอแคเลลอ แต่ไม่ได้ปะเตตาเฮลอทานเนี่ยว่าก็เฮลอได้ตาโอตาออไม่กลัวเจเลปัญญาละพ่อเนี่ยเกปะเลมาบุมาบาตาเฮลอมาตาโอตาออ ตะคาไม่บ่ตาเฮลอเนี่ยโอ้บลือละมีบลือจะ เล อาก็ ตัวเจอมาเจอ ปะแล้วก็ อาดา นั่นคือปะ นี่ซะบะเล เฮลอเชบุเชกาเลวันยาตาโตโอตเซบา ตาโอตาอวันยาเลอันนั่นคือปะนี่แกตาเฮลอแกเล น่ะแต่เลมาบุมาบา อันนี้แกตาเฮลอตาจาดเนี่ยยาโอเวดา ตจาตจา ไม่มีตาเฮลอแต่แล้วมันเลมาบูดาเนาะ เลมาบูดา တၢ်ဟ့ၣ်လီၤ နဟ့ၣ်လီၤပှၤညီ အတၢ်မ့ၢ်မုာ်ထီၣ်ဂ့ၤထီၣ် အသူၣ်ခုသးခု အမုာ်ဝဲဒၣ်ဘျုးအဖှိၣ်အန့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လီၤလၢအဘၣ်က့ၤ ဘၣ်ဘျီနဟ့ၣ်လီၤတၢ် နဟ့ၣ်လီၤတၢ်ပှၤဂၤန့ၣ် ဟံးဝဲဒၣ်ဝံၤ လဲၤမၤတၢ်လၢအတဂ့ၤတဘၣ် လဲၤမၤအၢမၤသီတၢ်န့ၣ် ကဲတၢ်ဟ့ၣ်လီၤဒီး လၢအတန့ၢ်ဘူၣ်ဒီးဘၣ်တခါ တၢ်ဟ့ၣ်လီၤလၢအကန့ၢ်ဘူၣ်န့ၢ်ဘါန့ၣ် ခီပညီ တၢ်လၢနဃုန့ၢ်တၢ် วัตถุ လၢနန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. နကဟ့ၣ်လီၤတၢ်ခါန့ၣ် အအိၣ်ဒီးတၢ်ကဆှဲကဆှီ ခီပညီနန့ၢ်ဘၣ် အတ နတအီၣ်ဃုာ်ပတၢ်နီတဂၤဘၣ်, နတလဲၤညါန့ၢ်ပတၢ်နီတဂၤဘၣ်, နတၢ်လၢ ဒၣ်ဝဲ လၢအဘီရံစိးနန့ၢ်ဘၣ်တၢ်လၢ အကဆှဲကဆှီတခါ အန့ၣ်ပကိးလၢ วัตถุบริสุทธิ์ လၢတၢ်ကဆှဲကဆှီလၢတၢ်ဟ့ၣ်လီၤခါန့ၣ် ဃီဃီဒီး နဟ့ၣ်လီၤပှၤ နကစၢ်န့ၣ် နကစၢ်နီၤ နကစၢ်န့ၣ် နစူၢ်တုၤလီၤသးတုၤလီၤ နကစၢ်စူၢ်တုၤသးတုၤလီၤ နကဟ့ၣ်လီၤလီၤ. တမ့ၢ်တဲ ဟ့ၣ်လီၤတဟ့ၣ်လီၤလဲၣ်, ဟ့ၣ်လီၤသးတထူၣ်, ဟ့ၣ်လီၤ ဟ့ၣ်လီၤတဟ့ၣ်လီၤဂ့ၤ, ဟ့ၣ်လီၤ တဟ့ၣ်လီၤ, အန့ၣ်သးညါလီၤလီၤနီၤ, လၢဝဲလၢတၢ်ဂ့ၤဒီးတၢ်အၢညါလီၤသးအၢန့ၣ် ခီပညီနသးတတုၤလီၤဒံး, အန့ၣ်နကစၢ်တုၤလီၤ. ဃီဒီး ပှၤလၢအဟံးန့ၢ်တၢ်ခါန့ၣ်ဒီး နဂၤလီၤ နဟ့ၣ်လီၤနဂၤလီၤ. နဟ့ၣ်လီၤပှၤလၢအဟံးတၢ်ခါန့ၣ် အဘီရံစိးဧါ, အဂ့ၤဟ့ၣ်လီၤဧါ, အတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဘၣ်အိၣ်ဧါ, အန့ၣ် စၢကၢ်တကၢ်, နဟ့ၣ်လီၤဝံၤလံန့ၣ် သူၣ်မုာ်သးမုာ်, ဃီဃီဒီး အက့ၤမုာ်ဝဲဒၣ်ဘျုးအဖှိၣ်, အန့ၣ် န့ၢ်ဘူၣ်န့ၢ်ဘါ မ့ၢ်ယပတပတိစ့လၢတၢ်ဟ့ၣ်လီၤန့ၣ် ပကိးလၢတၢ်မၤဘူၣ်န့ၣ် ပှၤကညီလၢအစိစ့အိၣ်တခါ နဟ့ၣ်လီၤပှၤကညီလၢ အဖှီၣ်ညါတမၤဘူၣ်မၤဘါတၢ်နီတခီ မ့ၢ်ယနဟ့ၣ်လီၤန့ၣ် အသးခုတၢ် နဲနသးခု မ့ၢ်ယန့ၢ်ဘူၣ်ခဲလၢာ်, မ့ၢ်ယနဟ့ၣ်လီၤဒ်သိး ပှၤကညီလၢအစိစ့ဒ်သိးနလဲၤမၤဘူၣ်တၢ် နဘၣ်မၤဘူၣ်လၢတူၢ်လၢဖးလၢပှၤကညီလၢ ပကိးလၢ รักษาศีลภาวนา လၢအစံၣ်နိၣ်အထးမိၣ် အန့ၢ်ဘူၣ်အါနီၣ်ဂ့ၤလၢပှၤကညီလၢ နဟ့ၣ်လီၤပှၤဖှီၣ်ပှၤညၣ်ဝံၤ ပှၤဂၤန့ၣ် တမ့ၢ်အဖှီၣ်မ့ၢ်နီၢ်ကီၢ်, အဖှီၣ်နီၢ်ကီၢ်, အဂ့ၤတိစၢၤ, မ့ၢ်ယအတမၤတၢ်ဂ့ၤဘၣ်. အတမၤဘူၣ်မၤဘါတၢ်အိၣ် မၤသံမၤဆါတၢ်ကမၣ်နံၤ, အီတၢ်မူတၢ်ကွဲကမၣ်နံၤ, မ့ၢ်ယတၢ်တအိၣ်တစၢၤဘၣ်, မ့ၢ်ယဒီးတၢ်ဂ့ၤတိစၢၤယဲ အဆ့ကူအဆ့ကါတအိၣ်, နဟ့ၣ်လီၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ကလၢ อานิสงส์နီၤ, อานิสงส์လၢနန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် နန့ၢ်ဘၣ် စှၤနီၣ်ဂ့ၤ နဟ့ၣ်လီၤပှၤကညီလၢ အအိၣ်ဒီးศีลธรรม ပှၤကညီအစိအစ့အိၣ် အန့ၣ် အแตกต่างလၢသး အခီပညီအလီၤဆီလၢသးန့ၣ်တကဲး အန့ၣ် အလဲၤလၢအံၤအိၣ်အါနီၤ ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါန့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လီၤ အန့ၣ်မ့ၢ်ယဒီး တၢ်လၢဂ့ၤဟ့ၣ်လီၤဒီးဟ့ၣ်လီၤ တိစၢၤမၤစၢၤလၢသးန့ၣ် အကဲတၢ်လၢအဂ့ၤလံ တတိစၢၤမၤစၢၤဂ့ၤဟ့ၣ်လီၤ တဂ့ၤဟ့ၣ်လီၤခါန့ၣ် အိၣ်ဒီးလၢ နတၢ်သ့ၣ်ညါလၢနကစၢ်ဒီးတထံၣ်ဒီး အန့ၣ်ဟ့ၣ်လီၤပကိးလၢ ความพิจารณาไตร่ตรอง လၢနကဟ့ၣ်လီၤတၢ် တိစၢၤမၤစၢၤတၢ်ဒီး နအိၣ်ဒီးတၢ်ဆိကမိၣ်ကယၤ တုၤဝံၤအိၣ်ဒီးသးတိၢ်ထံ လီၤတံၢ်လီၤဆဲး အန့ၣ်ကဲလၢတၢ်လၢအဂ့ၤဒီး အမၢဒီးလၢနတၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် တၢ်အိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်တၢ်န့ၢ်ဘၣ်ဒီးတခါဒီး အလွံၢ်ခါတခါန့ၣ် လၢကတၢၢ်နီၤ လွံၢ်ခါ အိၣ်ဝဲလွံၢ်ခါ တဲနၤလွံၢ်ခါလီၤန့ၣ် အလွံၢ်ခါန့ၣ် ပကိးလၢ ปัญญาสัมปทา ปัญญาန့ၣ် ခီပညီတၢ်ခုတၢ်စှၤ တၢ်ခုတၢ်စှၤလၢနကမၤတၢ်တမံၤတမံၤ နကဆိကမိၣ်တၢ်တမံၤတမံၤ နကမၤလီၤတၢ် တၢ်ကိးမံၤန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒီးခိၣ်နူာ်ခိၣ်ပျ့ၤ တၢ်ခုတၢ်စှၤ ပှၤကညီလၢအအိၣ်ဒီးတၢ်ခုတၢ်စှၤန့ၣ် မၤမုၢ်ကလဲၣ် ပကိးလၢလိာ်ကူမံလိာ်ကူမးကတိၢ်ဘၣ် သ့ၣ်ညါတၢ်လၢအဂ့ၤသ့ၣ်ညါ ปัญญาန့ၣ် တၢ်ခုတၢ်စှၤ တၢ်ခုတၢ်စှၤအပၢၢ်လၢလဲၤတီလီၤ. တၢ်ပၢၢ်လၢခုတၢ်စှၤန့ၣ် အပၢၢ်လၢတၢ်မၤလိမၤဒိး တၢ်စံးကွၢ်အီၣ်ကး ခီပညီတၢ်သ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးလၢအဟးဃုန့ၢ်တနီၤ ခီခီဒၣ်အဟဲန့ၢ်တနီၤ ဘၣ်မံဘၣ်စၢ်န့ၣ် ဒ်သိးခိၣ်နူာ်ခိၣ်ပျ့ၤန့ၣ်နီၤ အဟဲန့ၢ်ဒၣ်ဝဲတနီၤ အဟဲန့ၢ်ဒၣ်ဝဲလၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ဆှၢပှၤတနီၤ ခီခီဒီးနဃုန့ၢ်ဒၣ်ဝဲတနီၤ အန့ၣ်ပကိးလၢတၢ်ခုတၢ်စှၤန့ၣ် အပၢၢ်ဝဲဒၣ်ဘုလၢကျိၤ မ်ကဒီးအလိၣ်ဒိၣ်ဒီးတၢ်တီၢ်ခဲအံၤ ပကိး ปัจจุบัน တီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် နမ့ၢ်စးလီၤနခုနစှၤ ခီပညီ အကဘၣ်ဟးဃုမၤလိစံးကွၢ်အီၣ်ကး လၢ ပကိးလၢအီထီၣ်စးမုၢ်နီၢ်နီၢ် နကခုနကစှၤ နကဘၣ်မၤလိန့ၣ် ဟးဃုသ့ၣ်ညါန့ၣ် နမ့ၢ်တဟးဃုသ့ၣ်ညါဘၣ် အဒ်တၢ်ခုတၢ်စှၤတအိၣ်ဘၣ်က့ၤ အန့ၣ်နဘၣ်သ့ၣ်ညါတၢ်လၢအဘၣ် တၢ်သ့ၣ်ညါန့ၣ်အိၣ်အါမံၤမး တၢ်သ့ၣ်ညါလၢ နကသ့ၣ်ညါလၢ နကဟးကူၣ်န့ၢ်ပတၢ် လီၤန့ၢ်ပတၢ် အန့ၣ်ပကိးလၢ ปัญญา ဘၣ် မ့ၢ်ယကဲတၢ်သ့ၣ်ညါ တၢ်စှၤတခါက့ၤ ပကိးလၢစှၤလီၤလဲၤ စှၤတဘၣ်လိၣ်ဘၣ်ကျဲဘၣ်န့ၣ် တၢ်စှၤဒ်န့ၣ်ကန့ၣ် ပတကိးလၢ ปัญญา ဘၣ် ပတကိးတၢ်ခုတၢ်စှၤဘၣ် တၢ်ကူၣ်န့ၢ်လီၤန့ၢ်န့ၣ် မ်ယတၢ်ခုတၢ်စှၤလၢ ปัญญา န့ၣ် ခီပညီ တၢ်သ့ၣ်ညါလၢ အကကဲထီၣ်တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် တၢ်သ့ၣ်ညါလၢ အကဲထီၣ်တၢ်ဒိၣ်တၢ်ထီထီၣ် နဘၣ်အိၣ်ဒီးစးတိၢ်ထံ မုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်နီၤ လဲၤခါဂ့ၤ လဲၤခါတဂ့ၤဘၣ် လဲၤခါမုာ်အီၤတမုာ်အီၤ ပကိးလၢ ปัญญา နမုာ်အီၤတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ် နမၤတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ် အဒီးအကကဲထီၣ်တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ တၢ်အၢတၢ်သီ အန့ၣ်ပတကိးလၢ တၢ်ခုတၢ်စှၤဘၣ် အန့ၣ်တၢ်စှၤ တၢ်ခုတၢ်စှၤ အန့ၣ်ပအိၣ်မ့ၢ်ဆ့ကီးဟါန့ၣ် ပကဘၣ်မုာ်အီၤ တၢ်သိၣ်တၢ်သီ တၢ်ဆိကမိၣ်ကယး လၢအဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲက့ၤ နမုာ်အီၤတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲဘၣ် နမ့ၢ်အိၣ်ဒီးတၢ် ပကိးလၢ တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤလၢ ခီပညီတသ့ၣ်ညါဘၣ် အသးဘၣ်န့ၣ်ညါလဲၣ်ဒီး မၤဖီၣ်သးခံန့ၣ် အန့ၣ်ကကဲထီၣ်တၢ်တဘၣ်ဘၣ်စ့က့ၤ အန့ၣ်တဆိကမိၣ်ကယးလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢတၢ်တနံၤညါအံၤဒီးဆိကမိၣ် အကကဲထီၣ်တၢ်ဆိကမိၣ်ကယး လၢတၢ်အိၣ်မူပဝဲဒၣ်ပအိၣ်မုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါ ဒိၣ်ဒိၣ်ဆံးဆံးနီၤ လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်တီၢ် ခဲ ယလၢပှၤဒိကနၣ်တၢ်ကိးလၢဂၤဒီး ကဲဆိကမိၣ်ကယါတၢ်ဘျီဒီး နၢ်ဟူတၢ်ဝံၤ နကနၣ်ဝံၤဒီး အဘၣ်တဘၣ်ခါန့ၣ် နဘၣ်ဆိကမိၣ်ကယါတဝံၤ တၢ်ကနၣ်န့ၣ် နနၢ်ဟူတၢ်တမံၤတမံၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ကယါက့ၤ အဂ့ၤတဂ့ၤ ဘၣ်တဘၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဒီးဃံန့ၣ်ကီး မ့ၢ်တဘၣ်ဒီး တ့လီၤထးကယၤဝဲန့ၣ်စွဲ မ့တမ့ၢ်ဒီး ဃံကီးစံစံ အမ့ၢ်ဘၣ်ဒီးဃံန့ၣ်ကီး ဃံန့ၣ်ဝံၤဒီးဆိၣ်ဂ့ၤဒီး ပှၤကညီလၢခံဒီးဆိၣ်ဂ့ၤဖိဆိၣ်ဂ့ၤလံၤ โดยเฉพาะလၢဖိဒံဖိသၣ်တခဲန့ၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါန့ၣ် အကလီၤဘျါ ဒီးပကမၤဆၢထီၣ်က့ၤအီၤ လၢဆၢကတီၢ်တခဲဒီး ဟ့ၣ်လၢပှၤဒိကနၣ်တခီဂၤနီၤ အိၣ်ဒီးတၢ်ဘ့ၣ်မုာ်သးဖှံ မၤန့ၢ်အီၣ်ထီၣ် တၢ်မုာ်သူၣ်မုာ်သး လဲၤဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါ ထီဘိထီဘိဆူမဲာ်ညါန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး.